สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact อยู่กับผมนิกจากตำรากอลิล่าสำหรับคลิปนี้มันจะเป็นคลิปต้อนรับ patch สี่จุดศูนย์ ซึ่งผมได้ทำคลิปนี้ในคืนรอยต่อระหว่าง สามจุดแปด ไป สี่จุดศูนย์ ต้องขออภัยด้วยในบางช่วงจังหวะเสียงของผมมันอาจจะไม่ได้สดใสมาก และในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงข้อเสียตกค้างของเหล่าไวฟุทั้ง สิบแปด ตัวละคร ปกติและตัวละครไวฟุมันมี ยี่สิบ ตัวละคร ซึ่งในคลิปนี้ผมจะไม่กล่าวถึงตัวน้องลูมีนและน้องเอลอยเพราะน้องลูมีนมันก็เหมือนเอสเธอร์เป็นตัวละครที่เรามีอยู่แล้วหมดทุกคน เราไม่จำเป็นต้องพิจารณาข้อเสียในการกด ส่วนน้องเอลอยเป็นตัวละครแจกฟรีที่มีอยู่เพียงแค่บางคน เหตุผลเดียวกันตัวละครตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องพิจารณาข้อเสียในการกดเพราะยังไงแล้ว login ช่วงนั้นเราก็ได้มาฟรีๆครับ เสียเวลาเกริ่นนำเยอะมากเอาเป็นว่าเข้าเนื้อหาเลยครับดีเชีย โมนา เคอฉิง ชี่ฉี และก็จีน นี่คือ ห้า ตัวละครสายไวฟูที่มีจุดร่วมเหมือนกันก็คือ เป็นเหล่าตัวละครหลุดเรทที่สามารถออกได้ทุกตู้ยกเว้นตู้อาวุธ limited ซึ่งแต่ละตัวละครที่ปรากฏมันก็มีข้อดีอยู่มากมาย เนื่องจากผมได้กล่าวไปตั้งแต่เปิดคลิปแล้วว่าเราจะพูดถึงข้อเสีย ขอเริ่มต้นที่ดีเชีย ตัวละครตัวนี้ถ้าเกิดเรามีนางเพียงแค่ ซี ศูนย์ ไม่ว่าจะเป็น damage ที่เกิดจาก skill ธาตุหรือ damage ที่เกิดจาก skill ulti ความรุนแรงของมันดันไม่เหมาะสมจะเป็นตัวละคร ห้า ดาว และยิ่ง damage ที่เกิดจาก skill ธาตุมีความรุนแรงที่ไม่เพียงพอแถมยังมีการเว้นช่วงอีก คือมีการเว้นช่วง สองจุดห้า วินาทีต่อการเกิดระเบิดในอาณาเขตหนึ่งครั้ง ย้ำอีกครั้งนะครับ นี่เป็นข้อเสียต่อที่เรามีนางเพียงแค่ ซี ศูนย์ ด้าน damage ดีเชีย ซี ศูนย์ ไม่ต่างอะไรจากตัวละคร สี่ ดาวครับหนึ่งในตัวละครสาย heal ที่ heal ได้ heal ดี heal แบบบาบอคอแตกเลยก็ว่าได้สำหรับข้อเสียของน้องชิฉีเป็นตัวละครที่มี skill ธาตุมี cooldown ถึง สามสิบ วิ มีระยะคงอยู่ สิบห้า วินาที ตรงจุดนี้เราสามารถแก้ไขได้ด้วยดาบรี skill Sacrificial แต่สิ่งที่เราไม่สามารถแก้ไขได้ก็คือ skill ธาตุของน้องไม่สามารถสร้างอณูธาตุได้ และตัวชี่ฉีเป็นตัวละครที่มีค่า cost ulti สูงถึง แปดสิบ หน่วย คือสร้างอณูธาตุไม่ได้แต่ยังต้องเก็บค่าพลังงานธาตุถึง แปดสิบ หน่วยในการกด ulti นับได้ว่าเป็นตัวละครที่การสร้างอณูธาตุกับค่า cost ในการกด skill ulti มันไม่ค่อยสมเหตุผลเท่าไหร่ครับ อีกหนึ่งตัวละครที่ถ้าเกิดไม่มีปฏิกิริยาธาตุไม้มาช่วย ความรุนแรงในการสร้าง damage มันไม่เหมาะสมจะเป็นตัวละคร ห้า ดาว น้องเคอฉิงตัวละคร ห้า ดาวที่มีตัวคูณ damage skill ค่อนข้างต่ำแต่มันก็ไม่ได้ต่ำมากจนขนาดเล่นเกือบไม่ได้เหมือนกับดีเชีย คือตรงจุดนี้ผมวัดที่ดีเชีย ซี ศูนย์ นะครับสำหรับผมแล้วผมมองว่าน้องเคอชิงเป็นตัวละครที่เน้นชาร์จโจมตี ตัวน้องเองเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีแอนิเมชันการชาร์จโจมตีค่อนข้างเร็ว ในด้านตัวคูณ damage ในการชาร์จโจมตีมันก็พอรับได้ แต่การชาร์จโจมตีของน้องหนึ่งครั้งกินพลังงานถึง ยี่สิบห้า หน่วย แต่ตัวน้องเองกลับไม่มีพรสวรรค์หรือกลุ่มดาวไหนเลย มาช่วย support ในการทำ damage แบบชาร์จโจมตีครับสำหรับน้องโมนาตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครหลุดเรทที่หาข้อเสียได้ค่อนข้างยากสำหรับใครที่ต้องการเอาน้องโมนาไปเป็นตัวแปะน้ำจากนอกสนาม ตัวละครตัวนี้สามารถแปะน้ำจากนอกสนามได้ มันอยู่ในขั้นแค่ได้แต่ไม่ถึงขั้นดี skill ธาตุของโมนาสามารถทำ damage ธาตุน้ำจากนอกสนามได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งวินาทีสูงสุดเพียงแค่ สี่ ครั้ง และมี cooldown อยู่ สิบสอง วินาทีครับ ในสายตาของผมข้อเสียของน้องโมนา มันมีอยู่เพียงแค่ข้อเดียว ในทีมที่ผมเอาน้องโมนาไปอยู่คือทีมแช่แข็งของน้องอายากะขอบอกตามตรงว่าสำหรับการแปะน้ำของน้องโมนา มันมีระยะเวลาบนสนามที่สั้นและอาณาเขตในการทำ damage ธาตุน้ำมันก็ไม่ได้กว้างมากทำให้ทีมแช่แข็งมันค่อนข้างติดติดขัดขัดครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าปัญหาตรงการแปะน้ำจากนอกสนามนี้มันจะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ เราแค่สลับการใช้ระหว่าง skill ธาตุและก็ skill ulti น้องโมนาในทีมแช่แข็งมันก็จะ smooth ขึ้นครับ ตัวละครไวฟุหลุดเรทคนสุดท้ายนั่นก็คือจีน อีกหนึ่งตัวละครที่ผมหาข้อเสียแทบไม่ค่อยได้ แต่มันมีอยู่หนึ่งข้อที่ผมอยากรู้ว่าทางเกมเขาสร้างมาเพื่ออะไร นั่นก็คือการรวบตัวละครตัวนี้มีความสามารถในการรวบนะครับ แต่เราจำเป็นต้องกด skill ธาตุแบบค้างมันถึงจะรวบได้ และไอช่วงจังหวะที่เรากด skill ธาตุแบบค้างมันเสียเวลาทำ damage ทำให้การรวบของจีนใน content แบบจับเวลา มันเลยไม่ได้รับความนิยมครับสำหรับหนึ่งข้อสงสัยที่ผมได้พูดไปแล้วนี้ หลายๆ คนอาจจะมองว่ามันไม่ได้เป็นข้อเสีย แต่ข้อเสียของจีนที่แท้จริง นั่นก็คือการที่เรากดได้นางมาในตู้ตัวละคร limited ครับ น้องครีฮูเต่าและก็การยู ชุดตัวละครลำดับที่ สอง ต่อจากตัวละครหลุดเรทสามตัวละครนี้มันมีจุดร่วมกันตรงที่เล่นยากในโทรศัพท์มือถือ โดยเฉพาะน้องครีตัวละครตัวนี้ถ้าเกิดเราจะทำ damage ให้คุ้มค่ากับเวลาที่เสียไป เทคนิค cancel animation มันเลยกลายเป็นสิ่งจำเป็น และในมือถือเทคนิคเหล่านี้มันค่อนข้างทำยากพอสมควร บวกกับตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครขาสั้นตีใกล้ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติหรือการชาร์จโจมตีระยะการโจมตีมันสั้นแทบจะไม่ต่างอะไรกับระยะการโจมตีของตัวละครใช้หอกเลยครับ แถมแอนิเมชันการโจมตีปกติของน้องมันค่อนข้างช้า และไอสัญลักษณ์ดอกไม้ที่วนรอบตัวสื่อถึงการชาร์จโจมตีแบบไม่เสีย stamina มันก็สังเกตได้ค่อนข้างยาก บอกตามตรงสำหรับน้องครีถ้าเกิดไม่มีตัวละครเปรียบเทียบอย่างเหยินเฟย มุมมองของผู้เล่นที่มีต่อน้องครีมันอาจจะดีขึ้นกว่านี้ครับ เทคนิคการ cancel animation มันไม่ได้เป็นปัญหาเฉพาะน้องครีสำหรับผู้เล่นฮูเต๋า ซี ศูนย์ ในโทรศัพท์มือถือการ cancel animation มันค่อนข้างทำได้ลำบากเหมือนกัน น้องฮูเต๋าตัวละครตัวนี้สามารถทำ damage ได้ดี และคุ้มค่ากับระยะเวลาที่เสียไป การ cancel animation มันเลยกลายเป็นสิ่งที่จำเป็น ซี ศูนย์ เรา cancel ด้วยการกระโดดส่วน ซี หนึ่ง เรา cancel ด้วยการ dash หลบสำหรับการเล่นบนมือถือการ cancel ด้วยการกระโดดมันจะไม่ smooth ไม่ smooth อย่างเดียวไม่พอโอกาสที่เราจะ cancel animation ผิดพลาดมันก็มีสูงด้วยครับ ตรงจุดนี้เราสามารถแก้ไขได้ด้วยการปลด ซี หนึ่ง มันก็จะสบายขึ้นมาแบบมาโขเลยครับ อีกหนึ่งตัวละครที่มีแผ่นหลังอันงดงามไม่เป็นสองรองใคร ตัวละครตัวนี้มีจุดเด่นเป็นการชาร์จยิง และไอการชาร์จยิงนี้มันก็เป็นจุดอ่อนเหมือนกัน เราจะมองดูแค่การ ยู ซี ศูนย์ เป็นหลักนะครับ เราจะไม่พูดถึง ซี หก ระยะเวลาการชาร์จยิงของตัวละครตัวนี้มันจะยาวนานกว่าปกตินิดนึง ตรงนี้เราเข้าใจเพราะมันมี สอง ขั้นในการชาร์จยิง แต่สำหรับใครที่ไม่มีความแม่นยำพออุตส่าห์ชาร์จมาแต่ยิงพลาดไป คือ damage ชุดนั้นมันก็จะหายไปเลยครับ ตรงจุดนี้เราอาจจะใช้เทคนิคยิงพื้นเพื่อแก้ปัญหาการยิงพลาดได้ และสำหรับการยู สาย damage หลักเน้นชาร์จยิงในโทรศัพท์มือถือ มันจะมีข้อจำกัดด้านมุมมองในการชาร์จยิงกับความยาวของหน้าจอโทรศัพท์มือถือ เพราะปุ่มยิง ปุ่มชาร์จยิงและปุ่มเปลี่ยนมุมมองมันปุ่มเดียวกันครับ อย่าไปหวังพึ่งโหมด gyro นะครับ gyro เกมนี้นะวันที่ทำคลิปนี้มีมันก็เหมือนไม่มีครับแต่ตัวละครที่ผมพูดมามันถูกจัดเป็นชุด และแต่ละชุดตัวละครมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายคลึงกัน แต่สิบตัวละครต่อจากนี้ผมจะไล่พูดไปแต่ละคนเลย ไวฟุลำดับที่ สิบ คุณน้าเชนเฮอตัวละครสาย support เฉพาะทางธาตุน้ำแข็งด้วยการที่คุณน้าเป็นตัวละครสาย support เฉพาะทาง ทีมที่คุณน้าอยู่ได้มันเลยเฉพาะเจาะจงตรงจุดนี้เราเข้าใจได้ครับ แต่ตัวละครสาย support เฉพาะทางคนนี้กลับมีการ buff ที่ถูกจำกัดเป็นจำนวนครั้งด้วย buff เป็นจำนวนครั้งมันก็พอโอเค แต่ให้ buff มาเพียงแค่ เจ็ด ครั้ง ไม่ใช่อย่างน้อย เจ็ด ครั้ง แต่มากสุด เจ็ด ครั้ง โชคยังดีที่ buff เจ็ด ครั้งนี้ให้กับตัวละครทั้งหมดในทีม และไอ้ buff เจ็ด ครั้งนี้มันก็เห็นความต่างระหว่าง damage ที่ buff กับไม่ได้ buff จริงๆ แต่เมื่อเราตัดภาพมาดูตัวละครสาย support เฉพาะทางสี่ดาวอย่างฟารุซาน ถึงแม้มันจะเป็น buff คนละภาคส่วนกัน แต่ของฟารุซานมันไม่ได้ถูกจำกัดเป็นจำนวนครั้ง ไม่ว่า monster บริเวณนั้นมันจะมีกี่ตัวก็ตาม มันก็ถูกลดต้านทานธาตุลมจาก ulti ของฟารุซานทั้งหมด แต่ buff เจ็ด ครั้งของคุณน้าเชนเฮอตัวละครที่ได้ buff ไปทำ damage ธาตุน้ำแข็งใส่ monster เจ็ดตัวพร้อมกัน buff ที่มี เจ็ด ครั้งมันก็หมดไปแล้วครับ ไวฟุลำดับที่ เก้า โยอิมิยะ เมื่อก่อนโยอิมิยะมีจุดอ่อนตรงที่ยิงศพมันเป็นปัญหาการล็อกเป้า เมื่อก่อนที่โยอิมิยะมันเข้าเกมมาใหม่ๆ โยอิมิยะมันยังคงยิงซ้ำศพ monster ที่ตายไปแล้วและกำลังจะหายไป ซึ่งจุดอ่อนตรงนี้มันได้รับการแก้ไขแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่มันเป็นข้อเสียลึกๆของโยอิมิยะที่ไม่สามารถแก้ไขได้ นั่นก็คือจุดเด่นมันเป็นพิษ โยอิมิยะมีจุดเด่นตรงที่ทำ damage ไฟใส่ monster ตัวเดียวได้โคตรแรงย้ำนะครับแค่ตัวเดียวได้โคตรแรงทำให้ตัวละครตัวนี้มันมีปัญหากับมอนกลุ่มมาก และ skill ulti ของโยอิมิยะมันมีไว้แค่จ่าย สิบห้า หน่วย ให้กับเซต artifact ชิเมนาวะหรือมีไว้แค่กดเพื่อหลบการโจมตีของ monster เท่านั้นครับ พูดตามความจริงตัวละครตัวนี้เน้นทำ damage เดียว เราแค่เอาน้องไปสู้กับ monster ประเภทบอสหรือ monster ที่มากันแบบไม่มากข้อจำกัดตรงจุดนี้เราสามารถมองข้ามไปได้เลยครับ อันดับไวฟุคนที่ แปด นายหญิงเย่หลานหนึ่งในตัวละครที่ทำ damage ธาตุน้ำจากนอกสนามได้ดี แต่เรื่องการแปะน้ำจากนอกสนามนายหญิงเย่หลานกลับแพ้นายน้อยซิงชิวเพราะดาบน้ำที่วนรอบตัวของนายน้อยซิงชิวมันสามารถแปะน้ำได้ ส่วนของนายหญิงเย่หลานต้องทำการโจมตีปกติเท่านั้นน้ำมันถึงจะออกมาครับ และอีกหนึ่งข้อควรระวังสำหรับใครที่มีนายหญิงเย่หลานตรงขอบ dungeon การทำ damage ธาตุน้ำจากนอกสนามมันจะติดกำแพง dungeon นะครับ ตรงจุดนี้มันเป็นข้อเสียเล็กๆที่เราสามารถแก้ไขได้ แค่เราไม่ไปอยู่บริเวณนั้นก็พอครับ ไวฟุอันดับที่ เจ็ด น้องคามิสโตะอายากะสำหรับผมแล้วน้องอายากะเป็นตัวละครที่ทำ damage ธาตุน้ำแข็งได้ง่ายและดีที่สุดแต่มีสิ่งหนึ่งที่มันเป็นข้อจำกัดของน้อง คือ ulti ของน้องเป็นการทำ damage ธาตุน้ำแข็งแบบต่อเนื่อง ซึ่งมันจะรุนแรงมากถ้าเกิด monster ตัวนั้นมันสามารถโดน damage ครบทั้งหมดสำหรับ monster ที่แช่แข็งได้ตรงจุดนี้ถือว่า safe แต่ถ้าเกิดเป็น monster ที่ไม่สามารถแช่แข็งได้ และเป็น monster ที่หนีเก่ง ในจังหวะนั้นถ้าเกิดเราปล่อย ulti น้องไปมันอาจจะไม่โดนอะไรเลยก็เป็นไปได้ครับ
第三幕、輝く食。
ตัวละครไวฟุอันดับที่ หก เจแนนยูล่าตัวละครตัวนี้คือราชินี damage สีขาว damage กายภาพ ซึ่งมันก็เป็น damage หลักของเจและมันก็เป็นจุดอ่อนของเจสำหรับ damage กายภาพณตอนนี้นับได้ว่าทำอะไรไม่ได้มาก ไม่ว่าจะเป็นโลธาหรือพวก rune guard ปัจจุบันนี้รู้สึกว่ามันจะเยอะเหลือเกิน ยังไม่หมดเพียงแค่นั้น ulti ที่ถือได้ว่าเป็น damage หลักๆของเจอาณาเขตระเบิดมันไม่ได้กว้างมาก และถ้าเกิดจะให้ระเบิดมันออกมารุนแรงที่สุดเราต้องเก็บ stack ให้มากที่สุดจนกว่าจะหมดระยะเวลา และถ้าเกิดในช่วงจังหวะนั้น ulti ของยูล่ากำลังจะระเบิด monster ที่เป็นเป้าหมายกลับมุดดินหายไป ผู้เล่นต้องทำใจและเริ่มเก็บอณูธาตุใหม่ครับ ไวฟุลำดับที่ ห้า ยาเอะมิโกะเป็นตัวละครที่มีจุดเด่นคือการปล่อยเสาให้ทำ damage ธาตุสายฟ้าจากนอกสนาม จุดอ่อนของยาเอะมันอยู่ที่การปล่อยเสา คือการปล่อยเสาของยาเอะให้ครบ สาม เสา มันกินระยะเวลาแบบนิดนึง ซึ่งทุกคนทราบกันดีว่าในระยะเวลาเพียงแค่ประมาณ สาม วินาที ใน content จับเวลา Spiral Abyss มันสามารถชี้ได้เลยว่า สอง ดาวหรือว่า สาม ดาว ตรงการปล่อยเสาที่ใช้ระยะเวลาในการปล่อยแบบนิดนึงมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่มาก แต่ค่า cost ในการกด ulti ของยาเอะมันใช้ถึง เก้าสิบ หน่วยทำให้ตัวละครตัวนี้จำเป็นต้องมีตัวแบตเตอรี่ธาตุสายฟ้าคอยช่วยครับ ไม่หมดเพียงแค่นั้นการกด ulti ของยาเอะต้องกดในช่วงที่เสามันอยู่บนสนามครบทั้ง สาม เสา คือเราต้องกะเวลาว่าไอ้สามเสาที่ว่ามานี้มันใกล้หมดระยะเวลาคงอยู่หรือยัง ถ้าเกิดเราปล่อยเสาครบ สาม เสาปุ๊บแล้วเรากด ulti ปั๊บ damage จากเสาทั้ง สาม เสาเราจะได้มาแบบไม่เต็มที่ แต่ถ้าเกิดเรากะระยะเวลาผิดไปกด ulti ในช่วงที่เสามันหายไปเหลือไม่กี่เสา damage จาก skill ulti มันก็จะทำได้แบบไม่เต็มที่เช่นกันครับ ไวฟุลำดับที่ สี่น้องนิโลตัวละครที่ทุกคนทราบกันดีนางคือที่มาของการอัปเกรดลูกมะเฟือง ลูกมะเฟืองตามพื้น damage แรงขึ้นทำ damage กว้างขึ้น ระยะเวลาระเบิดมันก็เร็วขึ้น แต่ตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครจำเพาะทีม คือในทีมมันต้องมีเฉพาะธาตุพืชและธาตุน้ำเท่านั้น ซึ่งเราไม่สามารถขาดธาตุใดธาตุหนึ่งไปได้ ถ้าเกิดขาดธาตุใดธาตุหนึ่งไป หรือมีธาตุอื่นเสริมเข้ามามะเฟืองมันจะไม่อัปเกรดครับ ไม่หมดเพียงแค่นั้นในทีมของนิโลต้องมีโล่หรือมีฮิวเพราะระเบิดมะเฟืองมันก็ยังคงเป็นระเบิดมะเฟือง ระเบิดใส่ monster ยังไม่พอมันยังมีระเบิดแบบเล็กๆน้อยๆใส่ตัวละครเราด้วยครับ ที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดเราอาจจะมองว่ามันเป็นเงื่อนไขมากกว่าข้อเสีย แต่บางช่วงเวลาเงื่อนไขที่มีมันอาจจะกลายเป็นข้อเสียที่ปรากฏก็เป็นไปได้ครับ
はち、きゅう。
ตัวละครไวฟุลำดับที่ สาม น้องนาฮิดาเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมหาข้อเสียแทบจะไม่ได้ หาแทบไม่ได้ไม่ได้แปลว่าไม่มี ตัวละครตัวนี้มี cutscene การกด ulti ที่ค่อนข้างนาน ถ้าเกิดเรามองจุดนี้เป็นมุมที่ดี คือเราสามารถกด ulti เพื่อหลบการโจมตีของ monster ได้แน่นอน แต่ ulti ของน้องมันไม่สร้าง damage มันเป็นแบบส่งเสริม damage มากกว่าทำให้ช่วงระยะเวลา cutscene damage ของทีมมันก็จะ drop ลงมานิดนึง ไม่หมดเพียงแค่นั้นน้องนาฮิดาเป็นตัวละครที่เราต้องปั้นค่าชำนาญธาตุสูงมาก คือปั้นให้ใกล้เคียงกับ หนึ่งพัน มากที่สุด เพื่อการใช้ประโยชน์พรสวรรค์ติดตัว เจ็ดสิบ อย่างคุ้มค่าครับ และไอ้ตรงที่ว่าต้องทำค่าชำนาญธาตุใกล้เคียง หนึ่ง พัน อาวุธหมวกถ้วยนาฬิกา มันเลยจำเป็นต้องมีค่าชำนาญธาตุครับ อาวุธมันไม่เท่าไรไอ้ประเภทหมวกถ้วยนาฬิกา หาออฟหลักเป็นค่าชำนาญธาตุคือมันไม่ง่ายเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ตัวผมเองใช้ระยะเวลาในการปั้นค่าชำนาญธาตุในใกล้เคียง หนึ่งพัน นานมากพอสมควรครับ อีกหนึ่งตัวละครที่เมื่อก่อนเต็มไปด้วยข้อเสีย แต่มาเดี๋ยวนี้ไวฟุลำดับที่สองน้องโคโคมิเราหาข้อเสียแทบจะไม่ได้ ตัวละครตัวนี้มันจะไม่มีข้อเสียถ้าเกิดเขาอยู่ถูกทีม แต่ผมมีสองข้อสงสัยว่าทางเกมใส่มาทำไม ข้อแรกคือการกด ulti แล้วสามารถเดินบนน้ำได้ ไอ้ตรงจุดนี้มันไม่เท่าไรเราสามารถใช้ถ่ายรูปเอาสวยๆได้ แต่ไอ้ตรงที่มันเขียนว่าเพิ่มความสามารถในการต้านทานการหยุดชะงัก ตรงจุดนี้ผมเชื่อว่าทุกคนคงจะรู้ดี เพิ่มมันก็เหมือนไม่เพิ่มครับ
しい。目に映すは
ไวฟุลำดับที่หนึ่งไรเดนโชกุนเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมมองหาข้อเสียไม่เจอสำหรับไรเดน ซี ศูนย์ คือสาย support ชั้นเยี่ยม มีความสามารถในการเพิ่ม damage ท่าไม้ตายทำ damage ท่าสายฟ้าจากนอกสนาม แล้วก็ยังมีความสามารถฟื้นฟูพลังงานธาตุให้กับทีม ในส่วนของไรเดน ซี สอง เขาคือ เอ ดี ซี สายแบกป่าแต่ละครั้งป่าแต่ละที่ถ้าเกิด monster มันไม่มีความต้านทานท่าสายฟ้ารับประกันเลยว่าจุกแน่นอนครับ แต่ตัวละครตัวนี้ในสายปกติทั่วไปปั้น artifact โคตรยากยากขนาดที่ได้สมญานามว่าฟาร์ม artifact ชั่วนิรันดร์คือนางต้องการเยอะมากโดยเฉพาะค่าฟื้นฟูพลังงาน และยังต้องการค่าอัตรา crit ความแรง crit แล้วก็พลังโจมตี ถ้าเกิดผู้เล่นไม่รู้จักคำว่าพอ มันจะมีเสียงหนึ่งมันจะปรากฏดังก้องในหัว มันต้องได้ดีกว่านี้ มันต้องมี artifact ชิ้นอื่นที่มีดีมากกว่าชิ้นนี้ เอาเป็นว่าผมต้องใช้ระยะเวลาหลายเดือนในการฟาร์ม artifact จนอยู่ในขั้นที่ว่าผมพอใจแล้วครับสำหรับข้อเสียที่ปรากฏในแต่ละตัวละครมันอาจจะมีมากกว่านี้ เพราะยังไงแล้วคลิปนี้มันก็มาจากสายตาความรู้และก็ประสบการณ์ของคนทำคลิปเพียงแค่คนเดียว ผมพูดเร็วเกินไปหรืออธิบายงงงงวยงวยตรงไหนต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับ จะเพิ่มเติมจะติชมหรือจะแชร์ประสบการณ์อะไร สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันง่ายๆด้วยการกดไลค์คลิปนี้ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ